วันนี้มีสมาชิกใหม่สีขาวนี้นะคะ สีขาวสองตัวนี้มาจากไหนไม่รู้ ตัวดำเมี่ยมเลยไปเล่นถ่านที่ไหนมาไม่รู้ เนี่ย เนี่ยลูกไปไหนลูกทองสวยทองสวยลูกไปไหนคะ ตัวเล็กนู่นนู่นไงลูกเขาอยู่นู่นกำลังเดินออกมาแล้ว ทองดำทองดำนมแห้งไปแล้วลูก นี่ทองสวยแย่งกันกินใหญ่เลยทองสวยได้หัวแล้วก็คาบหนีละ ทองดำมา เอ้ทองแดงทองแดงทำไมชอบเห่าแม่ลูก ทองแดงชอบเห่าแม่ ทองสวยไอ้นี้ตัวขาวนี้มาจากไหนไม่รู้นะคะสีขาวเนี้ย สีขาวนี้มาใหม่ตัวนี้ก็สีขาวนี้ก็มาใหม่ แต่เขาเป็นขาวแบบเลอะๆขี้ขี้ดินเนี่ยขาวเลอะๆขี้ดินหน่อยหนึ่งดำๆแต่อันนี้ขาวสะอาด อันนี้มาไหนจากไหนไม่รู้ ใครเอามาปล่อยอะลูกอืม ผิวสวยมากเลยผิวสวยขนสวยตาสวย ไม่เป็นแผลอะไรเลย เนี่ย แล้วก็ท้องเขาก็ด่างเล็กน้อย อ่ะลูกมา หมดแล้วเนี่ยหมดเกลี้ยงเลย โอ้ยหิวกันมากเลยลูก ไม่เห็นผู้ใจบุญเขาเอาเอาอาหารมาให้ลูกแล้วอ่ะ ไม่อิ่มเลยลูกเหรอ อิ่มไหมทองดำลูกอิ่มไหมลูก อันนี้คนคนหล่อหรือคนสวยลูก สีขาวนี่มาใหม่นะคะ ไม่รู้ว่า เพื่อนพามาหรือว่ามายังไง นี่ค่ะก็มีผู้ใจบุญเอาข้าวมาวางแบบนี้นะคะ ผู้ใจบุญเอาข้าววางบนถนนแต่เราจะเอา ใส่ถาดไว้ให้เขาเป็นหัวปลานะคะ เนี่ยทองสวยทองสวยเขากินเยอะเพราะว่าลูกเขาสี่คนนะคะ นมเขาก็แห้งหมดแล้วค่ะนมไม่เต่งไม่ตึงเลย อันนี้ลูกลูกลูกทองดำมั้งเนี่ยคอกคอกแรก เริ่มเป็นหนุ่มแล้วหนุ่มน้อยแล้วเนี่ยใช่ไหม เป็นหนุ่มน้อยแล้ว หิวกันมากเลยน่ารักจังเลยลูกอืมไอ้ทองขาวแล้วลูกนะชื่อทองขาวอันนั้นขาวปนดำนั่นน่ะหน้าดำมั่มเมี่ยมเมี่ยมเลยไปทำอะไรมาไม่รู้ อืม <laughs> คาบคาบกระดูกไปแล้วไปแอบแม่ ใช่ไหมลูกไปแอบแม่ใหญ่เลยนึกว่าแม่จะแย่งกินมั้ง แม่ไปแล้วนะแม่จะไปออกกำลังกายไม่เอา